สวัสดีครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊ก ASUS R510Z มาซ่อมนะครับ อาการ USB ทุกช่องใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวอุปกรณ์ทดสอบนะครับว่าสัญญาณที่ USB เนี่ยมีไฟจ่ายออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมีไฟจ่ายออกมาเนี่ยก็ จะมีตัวเลขขึ้นมานะครับ เราจะลองเสียบช่อง USB นะครับ โอเคเสียบเข้าไปนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีสัญญาณไฟ มาที่ตัวทดสอบนะครับ ลองย้ายไปอีก ช่องอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคเสียบเข้าไปนะครับ ดูที่ตัวเช็คสัญญาณไฟก็ไม่มีนะครับ เสียบอยู่นะครับ ลองย้ายไปช่องสุดท้ายนะครับ เสียบแล้วช่องสุดท้ายก็ไม่มีไฟนะครับ แปลว่า ช่อง USB ทั้ง 3 ช่องที่เครื่องนะครับไม่มีไฟจ่ายออกมานะครับ ปกติช่อง USB จะมีไฟ 5 โวลต์จ่ายออกจากตัวเครื่องนะครับจ่ายออกจากตัวช่อง USB นะครับ ก็เดี๋ยว ต้องลองแกะเครื่องออกมาดูนะครับว่า ตัวช่อง USB ตัวไหนนะครับที่มันช็อตหรือว่า IC ตัวไหนที่มันช็อตนะครับทำให้ ไฟตัดหายไปจากช่อง USB นะครับ ครับเครื่องโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ อาการ USB ใช้งานไม่ได้ทุกช่องนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการแกะตัวเมนบอร์ดออกมาทำการตรวจเช็ควงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เจออุปกรณ์ IC ที่มันเสียอยู่ในวงจรนะครับทำให้ ตัวช่อง USB เนี่ยใช้งานไม่ได้ทุกช่องนะครับ ตอนนี้ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ เสียบสาย USB นะครับที่จะเช็ค ตัวแรงดันไฟนะครับ ก็จะมีแรงดันไฟ ขึ้นมาบนหน้าจอของตัวเครื่อง test USB แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยอ่านค่าได้อยู่ที่ 5.17 โวลต์นะครับ ซึ่งเป็น แรงดันไฟปกติของตัว ช่อง USB นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เสียหรือว่าตัว IC ที่เสียอยู่ในวงจรนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวจะเล็กๆนะครับ อาจจะโฟกัสได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็เพราะมันตัวเล็กมากนะครับ ถ้าเกิดเทียบจากปลายนิ้วผมเนี่ย เดี๋ยว จะทำการประกอบลงเครื่องนะครับ แล้วก็ทดสอบด้วยโปรแกรมบน Windows อีกทีหนึ่งนะครับ ครับเครื่องโน้ตบุ๊ก ASUS R510Z นะครับอาการ USB ใช้งานไม่ได้ทุกช่องนะครับหลังจากแกะ ตัวเมนบอร์ดออกมาซ่อมแผงวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบบนโปรแกรม Windows ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเสียบสายตัว USB mouse นะครับตัวนี้นะครับ USB mouse ไป คู่กับตัว เทส แรงดันไฟของช่อง USB นะครับเดี๋ยวจะ เสียบสายแล้วก็ทดสอบดูนะครับ โอเคมีเสียงสัญญาณเข้าไปที่ตัว Windows นะครับแล้วก็แรงดันไฟของตัวช่อง USB เนี่ยก็จะอยู่ที่ 5.17 5.18 โวลต์นะครับซึ่งเป็นแรงดันไฟปกติของช่อง USB นะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนเมาส์ดูนะครับ นี่นะครับ pointer mouse จะอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาได้นะครับ ลองย้ายไป USB อีกช่องหนึ่งนะครับ โอเคมีสัญญาณเข้ามาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวแรงดันไฟที่ USB อีกช่องหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ 5.17 โวลต์นะครับก็ปกตินะครับ สัญญาณเมาส์ใช้งานได้หรือไม่นะครับลองมาเช็คดูนะครับ ก็ได้นะครับคลิกซ้ายคลิกขวาได้นะครับ นี่นะครับคลิกซ้ายคลิกขวาได้นะครับ ช่องสุดท้ายนะครับ จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนมาอีกด้านหนึ่งนะครับทดสอบนะครับ โอเคด้านนี้ โอเคก็เสียบเข้าไปแล้วก็มีสัญญาณเข้าไปที่ Windows นะครับ แรงดันไฟก็จะอยู่ที่ 5.17 โวลต์เหมือนเดิมนะครับลองเลื่อนเมาส์ดูนะครับ โอเคเมาส์ก็เลื่อนได้นะครับคลิกซ้ายคลิกขวาได้นะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเครื่องนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่มีเครื่องโน้ตบุ๊กเสียและต้องการส่งซ่อมนะครับสามารถส่งซ่อมได้ที่ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหล่มสักนะครับร้านจะอยู่บริเวณตรงข้ามกับศาลจังหวัดหล่มสักครับข้างๆกับเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ สำหรับร้านคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าร้านซ่อมคอมนะครับถ้าต้องการส่งเครื่องมาซ่อมนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับ จะมีราคาพิเศษให้สำหรับร้านค้านะครับแล้วก็ สำหรับช่างนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากครับ